อันนี้ต้นหอม scallion อะแครอท มันก็ละมุนทั่วไป
มีคนเขาให้ ไม่เฉยๆเลย
ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมาจอดข้างในถึงต้องจ่าย งง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้นะเราจะพาทุกคนมาเดินตลาด Farmer Market นะคะ คือที่เนี่ยเขาเรียกว่า Courthouse Farmer Market ซึ่งจะเปิดทุกวันเสาร์ตอนเช้าก็คือ เก้าโมงถึงเที่ยง มันเป็นตลาดนัดที่พวกแบบ farmer ชาวนาหรือว่าผู้คนที่แบบเขาประดิษฐ์ประดอยสิ่งของเองอ่ะจะเอาของมาขาย อย่างเช่นแบบกำไลข้อมืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบทำเองแล้วเอามาขายหรือรูปวาดศิลปิน มีแบบพวกอาหารอาจจะมีไข่หรืออะไรก็ตามนะ แล้วเขาก็จะเปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบมีอะไรมั่ง ส่วนตัวเราก็ยังไม่เคยมาที่นี่เลยนะ เมื่อกี้เขารับ donate แบบ PayPal ด้วยนะ
เอาเหรอเนี่ยหรือ information หรือสามารถใช้
สุดโหด ต้องใส่หน้ากาก
Two of these.
อะแครอท โอ้
Carrot เหรอ Okay, uh she this a carrot, right?
Yes.
Yeah, one carrot.
แครอท mango pineapple
Yeah, yeah, okay. เอาดอก
อันนี้เป็นดอกทานตะวันนะ เขาเอามาขาย
อันนี้สองดอลลาร์ต่อสแตม
อืมก็คือ
ต่อดอกต่อดอก
ดอกหนึ่งสองดอลลาร์นะ นี่อันนี้เป็นผักสลัดทั้งหลายแหล่มีเคล
เอาผัก เอาผัก
มีเคล มีฮอสคาโน
Thank you.
Swiss chard เคยกิน เคยกินเคลอยู่นะ อันนี้บีทรูทป่ะเนี่ย beet celery บรอกโคลี มีบลูเบอร์รี่ด้วย สิบสองดอลลาร์
<laughs> เป็น basil แบบฝรั่ง
อ๋อใช่
ดอลลาร์
โห สามดอลลาร์ ได้แค่นี้เหรอ
อืมแพงกว่าใน
แต่สวยนะ
อืม แล้วเขาปลูกมาสดๆเนี่ยเอาไปเอาอันหนึ่งโอเคไหม
อืม อืม มีดอกลาเวนเดอร์ด้วย
อืม
สามดอลลาร์
นี่ลาเวนเดอร์เหรอ
อืม นี่ไงเขาเขียนอยู่
อืมหอมเลยอ่ะ
ลาเวนเดอร์ อันนี้ต้นหอม scallion สามดอลลาร์ ต้นใหญ่อ่ะเฮ้ยอันนี้ได้เยอะอยู่นะที่บ้านหมดแล้วต้นใหญ่
เรายังมีอยู่ไหมที่บ้าน เออเออ
มั้ง แตงกวาห้าดอลลาร์ แตงกวา
Hi, how
อันนี้ซุปเปอร์เมโก
Good, how are you?
I'm Yeah, I never see the that the white color before.
Oh, really? Yeah.
Yeah, because I always see the yellow, but I never see this color.
Mm-hmm. Yeah, it's cool to have like there's lots so many different varieties that I didn't know about
Yeah, I know. It is nice.
till this year.
ต้นจิ๋วมากเลย
ฮะ
ต้นจิ๋วไปปลูกจะโตไหมเนี่ย
เออเราก็เอาไม่เราเอาไปดิไอ้ไม่ใช่ดิ
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอตัวเนี้ยมันร่วงลงไปแล้วมันจะโต
เออเออ
มีสตรอเบอรี่มาขายด้วยแปดดอลลาร์แต่มันดูลูกเล็กนะเนี่ย
นี่เชอร์รี่มันเปรี้ยวแน่เลยรุ่นเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่า sour อืม
ไม่รู้สิ หรอ
อันนี้เอ่อเชอร์รี่เปรี้ยวมันจะแตกต่างอันนู้นเชอร์รี่หวานจะเป็นสีดำอันนี้มันจะออกแดงก็จะเป็นเชอร์รี่เปรี้ยว
ดูยังไงอ่ะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นสีแดงจะเป็นเชอร์รี่เปรี้ยวนี่ลูกพีชหอ่มมากเลย
นี
น่ากินอ่ะ
อืมหอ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 มอืม
อืม
ถ้าลูกแบบเนี้ยส่วนใหญ่มันจะหวานแต่มันก็น่าจะหวานแหละ
ไอ้แต่ว่าอันนี้ตัวนี้มันผสมกันนี่ทั้งแดงทั้ง
อันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้จะหวานฝั่งนี้จะหวาน
นี่ต้นหอม
อันนี้หอมแบบว่าต้องร้อนๆละ
โหมะเขือเทศลูกใหญ่มากเลยเท่ากำปั้นเลยดูดิ นี่แครอทห้าดอลลาร์
มันจะไปต้ม
เฮ้ซูกินี่
มันอร่อยอ่ะ
pickling cucumbers บีทรูทนี่ชื่อฟาร์ม Potomac Vegetable Farms Organic โหอันนี้สวยมากเลย
ทำอะไรกินบ้างล่ะ
อืม
ห้าดอลลาร์แครอท
อันนี้ทั้งหัวหอมและใบ
โอเค
Ten dollars.
โอเค
Great. Do you want these?
Uh, just off, yeah. You can you take it off?
<laughs> อันนี้เป็นกระเทียมสด
เออ
โอ้
ฮะ
น่ารักอะพอมพอม
พอมพอม
อืม
อันเนี้ย
ห้ามจับ
เนี่ยเอาชีตาเกะมา
อืม อันนี้เขาขายรวมกัน นี่เห็ดนางฟ้า อืมมันฝรั่ง
สควอต
ดอกสควอชเหรอหนูไม่เคยกิน
เออเนี่ย
เออ
เหมือนดอกฟักทองไง
อ้าวเหรอ
เออ You guys have the on your the farm, right? Like this.
What's that?
The the egg you guys have the the farm, right?
Oh yeah, yeah, yeah. It's our family farm.
That's very nice.
Yeah.
Yeah.
ซื้อไก่ทั้งตัว
ใส่เกลือ
ไก่สด
Okay, cool. And then how much is those? Uh, which one you? Oh, you want that one? Okay. Not uh, this is chocolate milk, right? Uh, no, get that one.
What, this size?
Uh, which side you want?
อันนี้เป็น
ชีสไหมคะ
heavy cream อันนี้เป็น เน
It's first time for me to come to here.
ย เนยสด อันนี้ เป็น soft cheese
Yeah, I don't know why. เอารสอะไร
อ่ะเป็น beef
Beef โอเค
อืม เมื่อกี้นะเราเดินผ่านคือมีร้านหนึ่งคิวเยอะมาก แบบว่าเขาขายแบบ ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรเป็นแป้งทอดอะไรสักอย่าง แล้วก็มีน้ำส้มคั้นสดด้วย ไม่คิดว่าที่อเมริกาจะมีน้ำส้มคั้น <laughs> นั่นแหละ ของก็แบบหลายอย่างน่ากิน แต่ก็มันเป็นออร์แกนิกอะ่ะ มันก็แพงนิดหน่อย นี่มาสั่งกาแฟนะคะ คือกาแฟอะไรอะ่ะ
กาแฟเย็นธรรมดา
กาแฟเย็นธรรมดา อร่อยหรือเปล่า
ฝรั่งอะไรก็เยอะเดี๋ยวป้าสั่ง
อร่อยไหม
It's strong แบบมัน
อืม
อ่า อะไรอ่ะ มันเข้มมากอ่ะ
ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือเหตุผลนะที่แบบเราอาจจะถ่ายให้ดูเยอะมากไม่ได้ เพราะว่าเขามีข้อห้ามนะ ห้ามถ่ายแบบติด มันเป็นสถานที่ private เขาว่างั้นก็คือเขาให้ถ่ายได้แต่ product นะคะ ก็คือ นั่นแหละคือร้านไหนที่เราเดินเข้าไปซื้ออย่างเงี้ยเราก็ขอเขาถ่ายได้ ก็เลยอาจจะเห็นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ขอโทษทุกคนด้วยนะ ก็เห็นได้ประมาณเท่านี้ นั่นแหละมันก็จะมีของ <laughs> นู่นนี่นั่น เยอะไปหมดเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบของพวกออร์แกนิกทำเองอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนตลาดนัดบ้านเราอะแหละ แต่อันนี้แบบดูดีขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> ก็หากชอบคลิปเรานะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์คุยกันเข้ามาได้ว่าอยากเห็นเราทำอะไร <sighs> ร้อนเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะเย็น แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาลองชิมนมสดสด ไม่รู้นะ อร่อยเปล่า มันก็ละมุนทั่วไป รู้สึกไม่ต่าง หรือลิ้นเราไม่ถึง <laughs> อันนี้มันเหมือนเป็นแบบพายเนื้อ ลองถึงโหร้อนๆเลย
ใช่เหมือนพายแหละ
อืม อืม เหมือนเป็นแป้ง แป้งเฉยๆ แล้วก็ข้างในก็เป็นเนื้อเฉยๆ เนื้อแบบแทบไม่ปรุงรสเลยอะทุกคน ออร์แกนิกมาก
จืดอะ
กินแบบทุลักทุเล
ตอนนี้เราแค่
กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ เห็ดยังมีรสชาติมากกว่า beef นะ
นั่นแหละใช่ ใช่ไหม
อืม นี่มีเสื้อผ้าขายที่เราบอกไปตอนแรก เสื้อผ้าพวกเครื่องประดับ มีรูปวาดด้วยแต่ว่า นั่นแหละก็จะเดินมาดู ดูดิทุกคน ถ้าเกิดสังเกตนะที่นี่คนจะจูงหมาเยอะมากอู้คนเยอะมากร้านนี้เคยผ่านครั้งหนึ่งแบบมันเป็นร้านอาหารเช้าอ่ะ น่าใช่
ใช่ไหม